สวัสดีชาว Elec-Creations ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีผลงานมานำเสนอนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เราเขียนขึ้นมานะครับ โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เราจะนำไปควบคุมนะรถบังคับนะครับ ซึ่งเราได้ทำการเปลี่ยนจาก คลื่นวิทยุนะครับ มาเป็น ระบบบ Bluetooth นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ Connect ดูนะครับ แล้วเราก็จะทำการเลือกชื่อของ Bluetooth ที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับ เมื่อ Connect ได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับ วิ่งดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวรถที่เราทำขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ผมเดินหน้านะครับ เดี๋ยวจะถอยหลัง อ่า จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะครับ อ่าเราจะลองถอยหลังนะครับ เดินหน้า นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ครับผม สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อ่า เข้าไปดูได้ทางเว็บของเรานะครับ ขอบคุณครับ